วัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 590 นะครับของบ้านมุงพระเครื่องมีพระสวยๆ26 รายการมานำเสนอนะครับ23 รายการแรกก็องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ24 25 26เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่นะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับแอดไลน์นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID Line นะครับ MOORAM2 นะครับ เริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 590 เลยนะครับของบ้านมุงพระเครื่องนะ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับทุกเช้าตี 4เลทไม่เกินตี 4:30นะครับของทุกๆวันนะครับส่งของทุกวันนะครับ ไม่มีตกค้างนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ มีคราบขาวๆนะครับมีคราบแป้งนะครับถึงไหนยุคไหนอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับเลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหาดีนะครับ เนื้อหามีมวลสารนะครับมีมวลสาร รายการที่ 1รายการที่ 2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับนี่นะครับ เป็นรายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงนะครับมีกระเทาะมุมบนนะครับพระองค์นี้เหมือนลงชาติไว้นะครับ เหมือนเขาลงชาติไว้มีกระเทาะกระเทาะอยู่นะครับตามสภาพเลยนะครับนี่ รายการที่3นะครับ รายการที่4เป็นพระสมเด็จอันนี้เป็นพิมพ์วัดเกศชัยโยนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจัดจ้านนะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้เลย เนื้อเก่าดีนะครับเป็นรายการที่4นะครับ รายการที่5ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงอุ๊ยขอโทษนะครับขอโทษนะ ขาไปโดน นี่นะครับเป็นเนื้อผงล้วนเลยนะครับเนื้อผงพุทธคุณล้วนเลยนะ นี่นะครับ มีคราบ สนิมตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับเก็บไม่ดีมีความชื้นนะครับเป็นรายการที่5ไม่ทราบที่นะครับ เผื่อท่านใดทราบนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงผมว่าเขา เป็นเอกลักษณ์นะถ้าท่านรู้จักนะรายการที่6เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงเก่านะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเหลือ หล่อโลหะทองเหลืองกรอบมีติด เรียกอะไรนะแตกนะครับนี่ มีตะไบก้นนะครับ พลาสติกแตกนะครับอยู่แต่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเป็นรายการที่6นะครับ รายการที่7ผมเรียกไม่ถูกว่าเป็นพระอะไรนะครับแต่เป็นเนื้อดินเผาลงรักเก่านะครับ พิมพ์ทรงคล้ายๆขุนแผนก็เหมือนโคนสมอก็เหมือนแต่ว่าเขาไม่มีฐานนะครับมันได้มาอย่างนี้เลยแต่พระไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรนะครับพิมพ์ทรงเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับ ลงรักค่อนข้างเก่านะครับพระนี้มีลงรักนะครับ รายการที่7รายการที่8เป็นพระชินราชนะครับพิมพ์ทรงคล้ายๆกุท่าเรือทางใต้นะครับเป็นเนื้อชินนะครับ ลงชาตินะครับลงชาติหรือลงสีผมไม่เข้าใจนะครับ เป็นเนื้อชินชินราชคล้ายนะครับผิดถูกขออภัยนะครับนี่นะครับรายการที่8รายการที่9ก็เป็นพระเนื้อชินนะครับพิมพ์ทรงคล้าย ท่ามะปรางนะครับเนื้อชินนะครับหลังลายผ้านะครับ รายการที่9นะครับ รายการที่10มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสนะครับเป็นสาลิกาไม้นะครับ ผูกคู่เลยนะครับอยู่เลี่ยมในพลาสติกแล้วเขาก็อยู่เอาไปใส่กรอบไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ดูแล้วขลังดีนะครับเนี่ย ขลังจริงๆเลยนะครับขลังอยู่ในกรอบอย่างนี้ แต่ว่าสวยงามนะครับผมว่าดูว่าเผื่อเป็นโชคลาภมหาเสน่ห์นะครับรายการที่10รายการที่11อันนี้เรียกไม่ถูกเลยนะครับพิมพ์ทรงคล้าย มีพระนั่งอยู่บนช้างนะครับเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับด้านหลังมียันแบบนี้นะครับผมไม่ทราบที่นะครับเนื้อออกเป็นเนื้อผงผสมว่านนะครับ รายการที่11นะครับ รายการที่12ไปกันต่อเลยนะครับ พระซุ้มกอนะครับเนื้อดินนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับข้างกระหนกนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็จัดจ้านดีนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับเป็นรายการที่12นะครับ รายการที่13เป็นพระขุนแผนนะครับ ขุนแผนบ้านกลางพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับนี่นะครับ พิมพ์ทรงดีนะครับ สภาพพอสวยนะครับรายการที่13รายการที่14เป็นพระล่วงยืนนะครับเนื้อดินนะครับพิมพ์ทรงศิลปะแบบนี้สวยงามดีนะครับแต่ผมไม่ทราบกุนะครับ แต่ดูว่าเป็นพระกุนะครับเป็นรายการที่14นะครับ รายการที่15ก็เป็นพระเนื้อดินเผานะครับเป็นพิมพ์นางนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจะโบราณดีนะครับนี่นะครับ เก่านะครับแต่ไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่15นะครับ รายการที่16ก็เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ ประทานโทษนะครับจามนะครับ นี่นะครับ เป็นนางพญานะครับนี่ พิมพ์อกนูนใหญ่นะครับเนี่ยพิมพ์อกนูนใหญ่นะพิมพ์นี้นะครับ เป็นรายการที่16นะครับ รายการที่17ก็เป็นนางนะครับอันนี้ค่อนข้างจะ พิมพ์ทรงแปลกดีนะครับค่อนข้างหนานะครับ พิมพ์ทรงเป็นเอกลักษณ์นะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เป็นรายการที่18นะครับ รายการที่18รายการที่17นะครับรายการที่17นะครับนางนี้รายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระล่วงนะครับ เป็นพระล่วงยืนนะครับเนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ สีสันค่อนข้างเก่านะครับถ้าให้ผมตีนะครับคนไร้ตีผมว่า สายสุพรรณนะเป็นหลวงพ่อโบยได้นะครับแต่ผิดถูกขออภัยนะครับบอกเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะเพื่อหาข้อมูลกันนะครับเป็นรายการที่18นะครับ แต่เนื้อหาเหลืองอมเขียวนะครับรายการที่18ใจว่าทางสุพรรณนะรายการที่19เป็นพระคงนะครับ พระคงลำพูนนะครับ องค์กำลังน่ารักเลยนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับหลังลายนิ้วมือนะครับ นี่นะครับ รายการที่19นะครับรายการที่20เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดเนื้อผงนะครับ ลงรักนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ ด้านหลังมีทองแปะนิดๆนะครับลงรักเป็นเนื้อผงลงรักไม่ทราบที่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อผงนะครับนี่ รายการที่21ก็เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อผงนะครับ ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ มันลงรักไว้บางๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นเนื้อผงนะครับแต่ผมเห็นว่าศิลปะเขาสวยดีนะครับนี่ ไม่แตกไม่กระเทาะไม่บินนะครับ เนื้อผงนะครับรายการที่21รายการที่22เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารไม่ได้ตัดปีกนะครับพระนี้แปลกดีนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับลงบอลทองนะครับด้านหลังฝังพลอย2 เม็ดแบบนี้นะครับเขียนหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อเยอะดีนะครับองค์นี้นะครับเป็นรายการที่22นะครับขุนแผนผงพายพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ รายการที่23เป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับต่อโค้ดนะครับ เหรียญนี้ก็ออกวัดละหารไร่นะครับหลังยัน5นะครับ เป็นเหรียญอัปปาก้านะครับ นี่นะครับจะเป็นปีไหนพศอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ ครบ 23 รายการนี้องค์ละ 200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษรายการที่ 24 นะครับ เป็น หลวงพ่อชินราชเป็นไม้นะครับ พ่อชินราชแกะจากไม้โบสถ์ วัดใหญ่พิษณุโลกเลยนะครับอันนี้ออกเมื่อปี 51 นะครับ ที่เขาบูรณะนะครับแล้วเอาไม้มาทำเป็นเอาไม้โบสถ์นะครับมาทำเป็นพระนะครับ อาจจะ ไม่ได้รู้จักแพร่หลายแต่ว่าเป็นของดีหายากนะครับอันนี้เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นไม้เก่าเป็นไม้เก่าแต่มาทำใหม่นะครับเอา ไม้ที่รื้อมาทำพระนะครับมาทำเป็นหลวงพ่อชินราชไม้โบสถ์ที่วัดใหญ่นะครับพิษณุโลกเลยนะครับอันนี้นะครับ นี่นะครับเป็นสวยๆเลยนะครับ เผื่อท่านใดชอบนะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับนี่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของไม้อันนี้นะครับค่อนข้างชิ้นใหญ่อยู่นะ ผมเคยเห็นมีพิมพ์เล็กด้วยนะนี่ อยู่ประมาณนิ้วกว่าๆนะครับ เกินนิ้วครึ่งนะครับ หรือ4 เซนครึ่งเลยนะครับ นี่ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการพิเศษรายการที่24นะครับรายการที่25ก็300 บาทนะครับ เป็นพระยอดขุนพลทางเหนือนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ แต่ว่าคลาสสิกพิเศษตรงที่อยู่ในกรอบไม้แบบนี้เขาฝังไปในไม้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้เอาออกนะครับออกไม่ได้นะครับหลัง เป็นเอาไว้ในไม้อย่างนี้ครับเขาขุดไม้แล้วก็พาลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ นี่นะครับ แปลกดีนะครับยอดขุนพลทางเหนือนะครับส่วนสูงนะครับค่อนข้างสูงนะ เฉพาะองค์พระนะครับวัดเฉพาะองค์พระประมาณ2 นิ้ว เกิน2 นิ้วครึ่งนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับรายการที่25 300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ รายการที่26เป็นรายการสุดท้ายนะครับ ของ EP นี้นะครับเป็นมีดนะครับเป็นมีดสาลิกาขนาดเล็กนะครับ แต่ด้ามและปอกนี้ไม่ใช่งาช้างนะครับผมดูว่าเป็น อาจจะเป็นกระดูกสัตว์หรือเป็นอะไรผมไม่ทราบว่าเป็นอะไรแน่นะครับแต่มีด สีสันสวยงามนะครับ คือถ้าใครชอบมีดขนาดเล็กนะครับไม่ได้เขียนไม่รู้หลวงพ่อนะครับความยาวของมีดนะครับ ปอกพร้อมด้ามนะครับอยู่ที่ นี่นะครับ2 นิ้วกว่าๆ2 นิ้วครึ่งอย่างนี้นะครับ นี่ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ นี่นะครับเราไปซื้อมีดปอกผลไม้ยัง ไม่น่ารักเท่านี้เลยอันนี้สวยดีนะครับนี่ ผมว่าก็ตั้งใจทำนะแต่ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับครบ26 รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ